ตู่นันทิดากลั้นน้ำตาไม่อยู่ ร้องเพลงให้เอ๋ชนม์สวัสดิ์ฟังครั้งสุดท้าย นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวเลยก็ว่าได้สำหรับการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ของเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม จากอาการ heat stroke หรือโรคลมแดด ขณะฝึกซ้อมแข่งขันรถยนต์ด้วยวัย 55 ปี ล่าสุดตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ก็ได้มาเล่นเปียโน เพื่ออุทิศให้กับเอ๋ชนม์สวัสดิ์อดีตสามี ด้วยความคิดถึงสุดหัวใจ ซึ่งช็อตที่ทำเอาตู่นันทิดาถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ที่ตอนที่เป๊กเสรณี แฟนหนุ่มของเพลงชนธิดา ได้มาร่วมเล่นเปียโนให้เธอได้ร้องเพลง จนถึงขั้นที่ลูกสาวต้องเข้ามากอดปลอบคุณแม่ในทันที งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้ดูคลิปดังกล่าว ถึงกับแอบน้ำตาซึมไปตามๆกัน พร้อมทั้งร่วมส่งกำลังใจไปให้ตู่นันทิดา และน้องเพลงกันอย่างไม่ขาดสาย ขอบคุณภาพครอบครัวตู่นันทิดา เป๊กเสรณี ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ